สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้ก็มาตอบคอมเมนต์นะครับวันนี้ผมเห็นคอมเมนต์หนึ่งที่เม้นเข้ามาในช่องสำรองนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่าคอมเมนต์นั้นเม้นเข้ามาว่ารถผมนะครับ ได้ไปทำการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับโดยใช้น้ำมันเครื่องของรถสี่จังหวะพอทำการเปลี่ยนเข้าไปแล้วรถมีอาการคลัตช์ลื่นนะครับนั่นหมายความว่ารถของเขาที่ถามเข้ามานั้นนะครับเป็นรถอ่าสองจังหวะนั่นเองนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะดังนั้นวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของน้ำมันเครื่องกันอีกสักนิดนึงนะครับอันไหนน้ำมันเครื่องของรถสองจังหวะอันไหนน้ำมันเครื่องของรถสี่จังหวะ ผมจะอธิบายให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เข้าใจนะครับถึงอ่าคำว่าน้ำมันเครื่องรถสองจังหวะน้ำมันเครื่องรถสี่จังหวะนะครับพี่น้อง เอฟ ซี มันสามารถใช้ร่วมกันได้ไหมนะครับเดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับวันนี้นะเอาละนะครับทีนี้เราก็มาดูที่น้ำมันเครื่องกันเลยดีกว่านะครับน้ำมันเครื่องที่ทุกท่านได้เห็นอยู่นี้หลายๆคนก็คิดว่าเอ๊ะมันก็เหมือนเหมือนกันนั่นแหละนะครับสำหรับน้ำมันเครื่องนะครับที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับทีนี้เมื่อเราพูดถึงน้ำมันเครื่องนะครับผมจะแบ่งแยกประเภทของน้ำมันเครื่องอ่าใช้คำว่าแยกเกรดของน้ำมันเครื่องจะดีกว่านะ อ่าแยกเกรดนะครับน้ำมันเครื่องเนี่ยผมจะแบ่งเป็นสามเกรดนะครับสามเกรดด้วยกันนะครับสำหรับน้ำมันเครื่องนะครับสามเกรดสองประเภทนะครับอ่าสามเกรดสองประเภทนะครับอ่าน้ำมันเครื่องสามเกรดตรงนี้นะครับมันมีอะไรบ้างนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะให้ฟังดีๆให้ฟังให้เข้าใจนะครับน้ำมันเครื่องจะมีน้ำมันเครื่องเกรดธรรมดานะครับน้ำมันเครื่องเกรดธรรมดา นะครับอ่าแล้วก็ชนิดที่สองนะครับเกรดที่สองก็คือน้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์หรือ semi synthetic นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะนี่นะครับอ่ากึ่งสังเคราะห์แบบนี้เขาจะเขียนมา semi synthetic อ่าผมอ่านผิดขออภัยเด้อนะครับบ่ได้เก่งภาษาปากีสครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอ้าวแล้วก็น้ำมันเครื่องนะครับเกรดที่สาม น้ำมันเครื่องเกรดที่สามนะครับก็คือน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้ำมันเครื่องสังเคราะห์ร้อยเปอร์เซ็นต์เขาจะระบุมา fully synthetic นะครับอ่าน้ำมันเครื่องทั้งสามเกรดนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะน้ำมันเครื่องทั้งสามเกรดนะน้ำมันเครื่องธรรมดากึ่งสังเคราะห์และก็สังเคราะห์ร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคาไม่เท่ากัน ราคาไม่เท่ากันนะครับอ่าน้ำมันเครื่องเกรดธรรมดาถ้าลิตรละหนึ่งร้อยบาท นะครับถ้าน้ำมันเครื่องเกรดธรรมดาของเราที่เราใช้กันอยู่นี้ อ่าลิตรละหนึ่งร้อยบาท ถ้าเป็นน้ำมันเครื่องประเภทอ่ากึ่งสังเคราะห์นะครับกึ่งสังเคราะห์เนี่ยนะครับหรือว่า semi synthetic เนี่ยนะครับจะขึ้นมาอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยแล้วแต่เกรดแล้วแต่อ่าแล้วแต่ยี่ห้อ นะครับถ้าเป็น สังเคราะห์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าเป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคาน้ำมันเครื่องจะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทถึงสามร้อยห้าสิบบาท นะครับอ่าทีนี้ผมพูดถึงของรถยนต์สักนิดนึงเสริมให้นะ ถ้าเป็นน้ำมันเครื่องเกรดธรรมดาของรถยนต์ ถ้าน้ำมันเครื่องเกรดธรรมดาของรถยนต์เปลี่ยนถ่ายที่ไม่เกิน ห้าพัน กิโลเมตร ถ้าเป็นกึ่งสังเคราะห์จะต้องเปลี่ยนถ่ายไม่เกินระยะ หนึ่งหมื่น กิโลเมตร และสุดท้ายถ้าเป็นสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะต้องเปลี่ยนถ่ายในระยะที่ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตร นะครับอ่า เห็นไหมราคาความแตกต่างนะครับมันแตกต่างถึงอายุการใช้งานด้วยนะครับแล้วทีนี้น้ำมันเครื่องเกรดธรรมดากึ่งอ่ากึ่งสังเคราะห์และสังเคราะห์ร้อยถ้าให้ผมเปรียบเทียบผมจะเปรียบเทียบให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ฟังอย่างนี้ น้ำมันเครื่องเกรดธรรมดาคิดเอาเลยนะครับทางหินทางลูกรังทางหินแฮนี่แหละครับพี่น้องทางลูกรังเป็นจังไดมันเป็นคลื่นลูกระนาดมันบ่เรียบ เม็ดน้ำมันมันไม่เรียบมันไม่สม่ำเสมอ นะครับเวลาที่ลูกสูบเลื่อนขึ้นลงนะครับ เวลาที่ลูกสูบเลื่อนขึ้นลงภายในกระบอกสูบเนี่ยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ ด้วยเม็ดน้ำมันหรือว่าโมเลโมเลกุลของน้ำมันนะครับมันไม่ราบเรียบ บางทีหนาบางทีบางนะครับมันก็จะไปต้านการเคลื่อนที่ของชิ้นส่วนภายในเครื่องยนต์นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะถ้าน้ำมันเครื่องมันเข้ามาที่ปลอกสูบมันก็จะมาต้าน นะครับอ่ามาต้านลูกสูบนะครับอ่ามันจะทำให้ลูกสูบเคลื่อนที่ขึ้นลงช้าทำให้เสียรอบเสียสมรรถภาพไปดังนั้นเขาก็เลยนะครับรถรุ่นใหม่ๆมานะครับเขาก็เลยพัฒนามาให้ใช้น้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์นะครับอ่าเมื่อกี้ผมเปรียบน้ำมันเครื่องธรรมดานะครับเป็น ทางลูกรัง อ่ามันจะมีคลื่นลูกระนาดทีนี้เรามาเปรียบเทียบน้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์น้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์ผมเปรียบเทียบให้กับถนนคอนกรีตนะครับจะค่อนข้างนะครับจะชาผมใช้คำว่าค่อนข้างจะเรียบแต่ก็ยังมีข้อต่อของถนนคอนกรีตอยู่บ้างเล็กน้อยมีอาการสะดุดเล็กน้อยนะครับแต่อาอาการต้านการเคลื่อนที่ของชิ้นส่วนมันมีน้อยกว่า นะครับทุกท่านนะและทีนี้ น้ำมันเครื่องสังเคราะห์ร้อยผมเปรียบเทียบให้กับถนนลาดยางไฮเวย์เลยนะครับเมืองนอกไปโลดนะครับราบเรียบสม่ำเสมอนะครับฟิล์มน้ำมันสม่ำเสมอนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอันนี้ก็เอาไปพิจารณาเอานะครับวันนี้เล่าให้เป็นแนวทางนะ เมื่อกี้นะครับผมได้พูดถึงเรื่องของน้ำมันทั้งสามเกรดไปแล้วทีนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของน้ำมันสองประเภทนะครับน้ำมันเครื่องสองประเภทนะครับ มันมีอะไรบ้างมันอยู่ตรงหน้าผมนี่เอง นะครับมันคืออะไร ตัวนี้คือน้ำมันเครื่องของรถเกียร์ธรรมดา นะครับน้ำมันเครื่องของรถเกียร์ธรรมดา นะครับส่วนตัวนี้นะครับเขาระบุมา เอ ที เห็นไหม automatic นะครับอันนี้น้ำมันเครื่องสำหรับรถ automatic ดังนั้นน้ำมันเครื่องสองชนิดนี้นะครับแยกกันให้ถูกรถออโต้นะครับก็ไปใช้ส่วนของออโต้รถเกียร์ก็ไปใช้ส่วนของรถเกียร์จะดีที่สุดแต่ รถออโต้นะครับแต่รถออโต้ใช้น้ำมันเครื่องเกียร์ธรรมดาได้ไหมได้นะครับรถออโต้เอาน้ำมันเครื่องธรรมดาไปเติมได้ นะครับแต่รถเกียร์ธรรมดา นะครับแต่รถเกียร์ธรรมดาห้ามเอาออโต้มาใส่ นะครับรถเกียร์ธรรมดาห้ามเอาออโต้มาใส่เพราะจะทำให้รถของเราคลัตช์ลื่น นะครับเพราะว่าเราต้องเข้าใจว่ารถออโต้นะครับไม่มีคลัตช์แช่น้ำมันเขาอัดสารหล่อลื่นลงไปเต็มที่เลยนะครับถ้าเอามาใส่ปั๊บคลัตช์มีโอกาสลื่น นะครับอ่าส่วนน้ำมันเกียร์ธรรมดาเขาจะมีสารสร้างความฝืดให้กับชุดคลัตช์ด้วยนะครับดังนั้นอย่าใช้ผิดประเภทก็แล้วกันนะครับทุกท่านนะ ทีนี้เรามาพูดถึงน้ำมันเครื่องของรถสองจังหวะที่พี่น้อง เอฟ ซี ได้ถามเข้ามาว่าผมเอาน้ำมันเครื่องรถสี่จังหวะไปเปลี่ยนถ่ายรถสองจังหวะแล้วเกิดอาการคลัตช์ลื่น นะครับอ่าจริงๆแล้วน้ำมันเครื่องของรถสองจังหวะนี่มันจะเป็นตัวนี้เขาจะเขียนคำว่า ทู ที นะครับน้ำมันเครื่องของรถสองจังหวะเขาจะเขียนคำว่า ทู ที นะครับน้ำมันตัวนี้จะใช้หล่อลื่นภายในเครื่องยนต์ของรถสองจังหวะนะมันจะมีถังเติมแยกต่างหากนะครับ ทู ที หรือว่า Auto Lube นะครับหรือน้ำมันเครื่องของรถสองจังหวะนั่นเองนะครับมันจะมีถังแยกเติมต่างหาก นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะดังนั้นนะครับใส่ให้ถูกนะครับส่วนน้ำมันเครื่อง ที่ว่าเอารถเอาเอาของรถสี่จังหวะไปเติมไปเปลี่ยนก็คือน้ำมัน สี่ที นะครับ น้ำมัน สี่ที เขาใช้หล่อเลี้ยงห้องเกียร์ของรถสองจังหวะ และรถสี่จังหวะทีนี้รถสี่จังหวะเครื่องยนต์กับห้องเกียร์มันใช้น้ำมันเครื่องตัวเดียวกัน นะครับเขาก็เลยเจาะจงใส่รูปของรถสี่จังหวะมานะครับอ่าทีนี้ให้เราเข้าใจว่าน้ำมันเครื่อง ของรถอ่าสี่จังหวะนี่แหละนะครับเราเอาไปเปลี่ยนอ่าน้ำมันอ่าเราไปเป็นน้ำมันเกียร์ของรถสองจังหวะนะครับน้ำมันเครื่องของรถสี่จังหวะเราเอาไปเป็นน้ำมันเกียร์ของรถสองจังหวะนะครับอ่าถ้ายังไม่มั่นใจยังไม่ชัวร์มาอ่านตรงนี้นะครับอ่าผมจะให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้อ่านอ่านคำนี้นะครับ อ่านไปเลย เขียนว่าไงเอ่ยคำลงท้ายนะครับ สามารถ ใช้ได้กับเกียร์ ของรถสองจังหวะเห็นไหม นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะดังนั้นน้ำมันเครื่อง สี่ที นะครับสามารถเอาไปเปลี่ยนรถสองจังหวะได้เลยนะครับเอาไปเปลี่ยนถ่ายออกมาจากห้องเกียร์ชุดเกียร์ของรถสองจังหวะได้เลยไม่ทำให้คลัตช์ลื่นอย่างแน่นอนส่วน ที่ท่านบอกว่าเอาน้ำมันเครื่อง สี่ที ไปเปลี่ยนรถสองจังหวะแล้วเกิดอาการคลัตช์ลื่นหนึ่งนะครับท่านเอาออโต้ไปใส่ไหม นะครับหนึ่งท่านเอาออโต้ไปของออโต้ไปใส่ไหมสองนะครับน้ำมันที่ท่านเอาไปใส่นั้นนะครับ อ่ามันเป็นพวกอ่าเขาเรียกว่า กึ่งสังเคราะห์หรือว่าสังเคราะห์ร้อยหรือเปล่าถ้าเอากึ่งสังเคราะห์หรือว่าสังเคราะห์ร้อยไปใส่มีโอกาสคลัตช์ลื่นได้เพราะอะไรเพราะว่าเดิมคลัตช์ท่านจะลื่นอยู่แล้ว เดิมๆคลัตช์ท่านจะลื่นอยู่แล้วแต่มาเจอน้ำมันพวกนี้เขาใส่สารหล่อลื่นเข้าไปเยอะ นะครับ ทีนี้คลัตช์ของเราเรียบร้อยลื่นเลย นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ ดังนั้นในรถที่เป็นสองจังหวะสมัยเก่าๆให้ใช้คำว่า สี่ที ธรรมดาน้ำมันเครื่องเกรดถูกธรรมดาเรานี่แหละนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่า ให้เอา สี่ที ธรรมดานี่แหละไปเปลี่ยนเกียร์ไปเปลี่ยนน้ำเป็นน้ำมันเกียร์ของรถสองจังหวะนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเอาแบบถูกๆเลยนะครับทุกท่านนะอันนี้ให้เราเข้าใจตามนี้นะครับคลิปนี้นะครับผมก็คงต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ